โอเคครับ ลูกค้าเอาทรงผมมาให้ครับเนี่ย เอาประมาณนี้ใช่ไหมลูกค้า
ครับ
โอเคครับ ไปดู จะหล่อเหมือนในรูปปะ <laughs> ผมน้องกันหนาพอสมควรครับ
ตรงนี้เห็นไหม
โอเคโอเค ได้ ประมาณนี้ครับ แบ่งผมอยู่ วันนี้ลูกค้ามามืดนะเนาะ
อืม
เย็นพอดี
เย็นพอดี กลางวันร้อน
กลางวันมันร้อนครับกลางคืนโอเค พอแบ่งผมก็หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่เราขึ้นทรงกันเบอร์2นะครับ จัดไป ลูกค้าบอกข้างหลังมันร้อนใช่ไหมลูกค้า
ครับ
แล้วก็ล้างออกเคลียร์ เบอร์2ครับหวีนี่ก็หวีลงมาแล้วก็กด หวีนี่เอาไว้กันนะครับ กันมันสูงเกิน ถ้าไม่มีหวีนี้ก็สูงเกินอีกเนาะช่วงนี้เราก็ขึ้นทรงด้วย V2 นะเบอร์2นะครับผมขึ้นรอบๆหัวไปหมดนะครับเปิดทรงด้วยเบอร์2นะครับ ก็เปิดให้ทั่วๆหัวนะครับหวีข้างบนเอาไว้กันนะครับกันสูงเกินนะครับผม ก็เปิดให้รอบๆหัวครับสองข้างนะครับให้มันเหมือนกันนะครับ ลูกค้าต้องการเอาข้างหลังออกนะครับ ลูกค้าบอกร้อนนะครับหน้าร้อนแล้วเอาข้างหลังออกรำคาญนะครับก็ต้อง จัดไปนะครับใช้เบอร์ ขึ้นทรงด้วยเบอร์2อยู่ครับตรงนี้ จากเบอร์2เสร็จก็มาต่อด้วยหวียาวครับ ใช้หวียาวนะครับผมขึ้นเก็บตีนให้เรียบร้อยครับข้างบนครับ ถนัดหวียาวนะครับเราก็ใช้หวียาวเก็บตีนนะครับ ก็หวียาวก็ได้ข้อได้เปรียบคือไม่ต้องก้มนะครับก็ซัดเลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียนะครับเพราะหวีมันยังไม่บางนะครับ เราก็เก็บตีนให้ทั่วครับผม เก็บตีนให้เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ลูกค้าเอามานะครับเอาลูกค้าเอาทรงมาให้ดูนะครับ ประมาณลงทรงสูงครับข้างบนเอาไว้ยาวๆนะครับข้าง บนเราจะเก็บตีนยาวๆวันนี้ก็จะ มีแขกรับเชิญเป็นเด็กนะครับ เสียงอาจจะมีรบกวนนะครับเราอัดในตอนเย็นๆนะครับลูกค้า ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมี เราก็เจ็บตีนครับ ให้มันเงานะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้หวียาวขึ้นทรงมันครับ เก็บตีนอีกทีนึงครับผม หวีตัวนี้มันใช้มา ตัวนี้แล้วก็นะครับ ใช้หวียาวนะครับ หวียาวข้อได้เปรียบก็คือมันจะเข้าง่ายครับ ข้างบนครับ ไม่ต้องกลัวมันสั้นนะครับ แล้วมันก็ตรงดีนะครับ ไม่อ่อนนะครับ มันสามารถปาด งามๆได้เลยนะครับ ปาดสวยๆได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ดูงานบางๆก่อนนะครับผม ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับ ซอยสับๆนิดๆนะครับ สับๆอุ้ย สับๆหน่อยๆครับ สับปลายนี้นะครับผม เพื่อให้มันดูหวีกันเข้า balance กันครับ ครับคิวต่อไปยังนั่งกระดิกขาดิกครับ เสียงอาจจะมีเสียง แขกรับเชิญนะครับวันนี้ <laughs> ก็มาถึงเก็บรายละเอียดอีกทีครับ ใช้หวีเล็กครับ เก็บตีนผมนะครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราใช้หวีใหญ่ไปแล้ว นี่ใช้หวีเล็กครับ ละเอียดขึ้นอีกหน่อยครับ เพื่อแรงเงาให้มันดูเงาๆดูกลมกลืนกันครับ ดูแบบ มีเงานะครับ มีความนวล มีความอะไรนะครับ เล็มให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆก็ได้แล้วครับ แต่เราเอาละเอียดอีกนิดนึงครับ จริงๆของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็เงาโอเคแล้ว แต่เราเก็บตีนอีกหน่อยนะครับผม ก่อนจะกันนะครับ เราต้องเก็บตีนอีกนิดนึงครับ ข้างหลังก็ใช้รองขึ้นอีกหน่อยครับ เพื่อให้มัน เงาขึ้นกว่าเก่าครับ สร้างความเงานะครับ ต้องใช้หวีเล็กนะครับหวีใหญ่สร้างไม่ได้ครับ มันยังไม่ละเอียดพอครับ ใช้หวีเล็กลองอีกทีนึงครับ ตีนผมนะครับ ไปตีนผมขึ้นไปนะครับ ก่อนเราจะกันเราต้องใช้หวีเล็กเก็บอีกทีนึงครับ เพื่อการสวยงาม เพื่อการเงา การ ดูดีครับ ตรงไหนไม่ละเอียดเราก็ อีกหน่อยนึงครับผม จัดไปอีกหน่อยนึง หวีเล็กมันจะเข้าได้ทุกมุมนะครับ เข้าละเอียดนะครับหวีเล็กมันจะเข้าโค้งเข้าอะไรได้สบายนะครับ หวีใหญ่ก็ ช่วยให้ตรงขึ้นครับ ให้ทรงสวยนะครับหวีเล็กก็ให้ความละเอียดนะครับผม ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับผม ดูงานไปฟังก่อนครับช่วงนี้ ตอนนี้เราก็หวีเล็กนะครับเก็บรายละเอียดอีกทีนึงครับผม ก็ดูงานไปฟังก่อนนะครับ ช่างคุยไม่ค่อยเก่งครับ เสียงไม่ค่อยดีครับ เสียงไม่ชัด เสียงไม่มี power เหมือนเขานะครับผม ก็ FC อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ บางทีก็ <coughs> คุยเสียงไม่ชัดนะครับ มาถึงขั้นตอนกันขอบครับ ก็ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับ จะได้ขอบเท่ๆนะครับ การกันขอบต้องใจเย็นๆนะครับ ทำให้มันโค้งๆสวยๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ กันขอบ เราสร้างแนวไว้ก่อนครับ เวลาเราใช้ใบมีดมันก็จะง่ายนะครับ คลิปนี้ก็
มารยาทเอาแบ่งกันเลยใช่ไหมคะ
เราจะกันนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันครับใจเย็นๆนะครับเวลากันมันจะได้จอนสวยๆโค้งนะครับ
ไม่ต้อง ยูโรไม่กินขนม
ต้องใจเย็นนะครับช่างก็ต้องใส่ใจนะครับแบบ เป็นงานศิลปะนะครับไม่ใช่งานนั้นนะครับเราทำให้ลูกค้าแบบ ออกมาดีต้องใจเย็นนะครับของเรา ได้น้อยไม่เป็นไรครับขอให้ออกมาดีนะครับผมถูกใจลูกค้าก็โอเคครับ ก็กันนะครับกัน เราทำไว้ก่อนแบบขึ้น
มันเป็นปลาเส้นมันเป็นปลาทะเลไง
กิน
ทำทรงไว้ก่อนก็จะง่ายนะครับเวลาเรากันขอบกันอะไรก็กันเสร็จข้างบนลูกค้าก็จะตัดปลายนี้นะครับ
ใส่มัน300บ้างเราอะ
ตัดปลายออกหน่อยครับ ไม่ต้องการยาวเท่าไหร่ครับหน้าร้อนเขาต้องการให้มันพอดีพอดีนะครับผม
อุ้ยไอ้โอ้นั่นอะ ของไปกินนะ 200
ออกหน่อยนะบน
วันนี้เราก็ขายตอนเย็นนะครับถ่ายกันตอนมืดนะครับ
มันชอบกิน
ช่วงนี้ก็ดูงานเราพังก่อนนะครับผม
เหรียญ
อาจจะมีเสียงรบกวนภายในร้านนะครับเพราะเด็กมารอคิวต่อไปนะครับผม
พี่เท่งอะ
อาจจะมีเสียง
ลูกค้ามา
ในฟิล์มนะครับเพราะว่าเราไม่ตัดออกนะครับเราเอาแบบลงแบบบ้านๆนะครับลงแบบพื้นๆนะครับผม
ยำไปมะกอกยำไปกินแล้วมากินหมูทางไว้พอมันหน่อยพอแล้ว
เราก็
ดูงานกันต่อนะครับขึ้นบนนะครับตัดปลายออกนะครับตัดปลายนี้ครับผมช่วงสงกรานต์ผมก็จะเสียเยอะนะครับเพราะว่าลูกค้าทำสีผมกันมากนะครับ
ยกผม
ช่วงนี้ก็จะตัดออกแล้วครับเลี้ยงผมไว้ใหม่นะครับ
ไป
ตัดผมที่สีที่สวยออกก่อนนะครับตรงนี้ผมมันแตกปลายนะครับ
เดี๋ยวไปไป
ทำสีมานะครับผมก็ตัด
ตามคิวคนต้องมีของ
ยกตัดนะครับ ลูกค้าต้องการสั้นมากนะครับเพราะการเสยขึ้นไปให้มันพอดีทรงครับแล้วก็ต้องตัดนิดๆครับตัด
ตังค์เยอะขนาดนั้น
ขึ้นตรงที่เสียไปปลายหน่อยๆพอ ตัดไปก็
เก๋ดีว่ะ
วัดไปหน่อยนะครับ
อะไรเก๋
เดี๋ยวมันหมดนะครับก็ต้องดูไปนะครับ ตัดปลายก่อนครับโอเคครับข้างนี้ก็เหมือนกันครับ
ไง
เดี๋ยวไอ้แผลนี่แผลต้องเรียนด้วยกัน
เล็มออกนิดนะครับ ซอยนิดๆครับ
อบตหนองลง เรียนรุ่นเดียวกัน
เพื่อมันจะได้หวีเข้ากันนะครับถ้าเราไม่ซอยมันจะเป็น
ผู้หญิงกันนะ อยู่กันได้ครับเรียนบนเดียวกันนะ
ชั้นใครชั้นมันนะครับมันจะหวีไม่เข้ากันนะครับหวีไม่ค่อยอยู่ทรงครับหวีก็ไม่เกาะนะครับเดี๋ยวร่วงลงมาลูกค้าก็อาจจะรำคาญครับเราต้องซอยนิดๆครับ
ใจ
ซอยให้ผมเข้ากันนะครับ
ไม่เปิดไม่เปิดเดี๋ยวบัตรหาย
ไม่ต้องซอยมากครับ
มาเก็บไว้เร็ว
ก็ ซอยซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับต้องการไปทุยนะครับผมข้างบนนะครับสับนิดๆครับสับปลายนะครับ สับปลายออกนะครับซอยนิดๆครับซอยมากครับ เดี๋ยวผมลูกค้าจะหมดนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนกันนะครับกันขอบนะครับกันก็เราก็กันตามแนวเดิมนะครับที่เราสร้างลายสร้างรอยไว้แล้วนะครับผม เราก็ไม่ต้องเล็งมากนะครับกันตามรอยที่เรา วาดไว้แล้วนะครับผมมันก็จะง่ายนะครับการทำงานนะครับเร็วขึ้นนะครับ ลูกค้าก็ไม่เก็บนะครับเพราะเราไม่ต้องกดมากนะครับเพราะมันมีรอยของมันอยู่แล้วนะครับผม ขั้นตอนสำคัญครับขั้นตอนกันนะครับใช้ใบมีดนะครับกัน ถ้ากันไม่ค่อยดีมันก็จะมีอาจจะมีของแถมมานะครับผมเราต้องกันให้ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับดึงหนังให้ตึงๆนะครับการกันผมนะครับ
สมน้ำหน้าเดี๋ยวพี่แป๊บกันกู
ข้างหลังก็ขูดๆครับ ออกนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันครับเราสร้างแนวไว้แล้วเราก็กันตามแนวที่เราสร้างไว้ก่อนนะครับ
มันเลือกเกินมาโหแม่มันกัดแม่อย่างนี้
เราไม่ต้องกดมากครับมันมีแนวอยู่แล้วนะครับผมสร้างแนวไว้แล้วก็ง่ายนะครับ
ไอ้ เดี๋ยววะ เดี๋ยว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 
ข้างนี้ก็เหมือนกันครับกันหน้าผากสักหน่อยนึงครับ สร้างโหงวเฮ้งนะครับให้เวลาถ่ายรูปมามันจะได้ออกมาชัดเจนขึ้นนะครับ
ขอนคมด้วย
มันมีตีนผมไรผมนะครับ จอนไว้ยาวนะครับเราต้องกันตามในยาวนะครับแต่ลูกค้าไม่ค่อยมีจอนนะครับ
ไรอันธพาลไปทั่วที่ทั่วแดน เพื่อนลุกขึ้น
เราก็สร้างจอนให้ได้นะครับ อาจจะมีเงาๆนิดๆนะครับผม ขั้นตอนสำคัญครับกันระวังนะครับ กันไม่ดีอย่างที่ผมบอกไปครับแต่จะมีของแถมกลับบ้านนะครับผม ประมาณนี้ครับการกันผมนะครับ กันสูงๆก็เท่นะครับ แต่ว่ายาวมามันน่าเกลียดนะครับ
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
เราก็กันพอดีพอดีครับ
นี่เนน้อย เออเนน้อย
ลูกค้าไม่โกนหนวดโกนเขานะครับ อาจจะ
หวยเนน้อย
เสร็จเลยนะครับผมประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ
อะไรเงี้ยปั๊บเลยขา
โอเคไหมครับลูกค้า
เป็นยังไงมาเนี่ย เวลาเราอะไรเงี้ย
ลูกค้าเอารูปมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ให้กำลังใจช่างหมูบ้างนะครับ ผมช่างหมู โอเคครับขอบคุณครับ
ฮะ
คิวต่อไปนะครับโน่นครับโน่นกำลังนั่นอยู่
หมูทำอะไรหมูทำอะไร หมูทำอะไร